ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางคนเดิม Channel นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แอดก็ได้มาตาม ตัวเลข แนวทางนะคะในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะคะให้แฟนคลับทุกท่านนะคะ ซึ่งมื้อนี้ การมาตามตัวเลขแนวทางนะคะก็ได้มาตามที่วัดปู่ สี่สิบ นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดปู่ สี่สิบ แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเขาไปฟังนำกันเนาะค่ะเนาะว่าปู่ สี่สิบ เพิ่นสีให้ตัวใด เพิ่นสีเน้นย้ำตัวใดนะคะ ค่ะ เชิญท่านผู้ชมเข้ามาฟังนำกันเลยค่ะ ค่ะ
ครูคะนมัสการด้วยค่ะครับ
เอ้ามอนอนยังพี่บ่
กลับเลย <laughs> ปู่ส่วนนอนเหรอเด้
ย่านได้เอาเขาขึ้นเล่าไปที่บ่าวคนนั้น
โอ้ แม่เขาขึ้นเราซอยเพิ่นตี
เขาเขาขึ้นเราอยู่คน ผมเป็นเรียนกัน มันเขาขึ้นแล้วหรือว่าไป
นะ มันออกว่าตัวตรง งวด มันไปออกตัวตรงมัน ของ เลขอิหยัง ออมสิน
ค่ะ
สองหนึ่งห้ากับโอ้สองหนึ่งหก กับหนึ่งหกล่างทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
มันในเลขอันนี้มันออก
ออมสินเขาหน่อยว่าโอ้ยมาเรียกอัน อันรัฐบาลซะเนาะ ทั้งบนทั้งล่างหนึ่งหกน่ะ โอ้ยเถียวรุ่นต้องจำไว้เลยว่า เรื่องหลวงปู่นี่คือไปได้ทั้ง ออมสินดีบ่ดีสิไปฮอดท่อสอมันนี้จังหน่อยนี่ เขาหน่อยว่า
งวดนี้มันเป็นตัวนี้
โอ้ หลวงปู่วงเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวรวดเร็วปันสายฟ้าแลบ
ลงได้แล้ว
ไปทั่วโลกแล้ว
โอ้ไปทั่วโลกแล้วตี อืม
พิจารณามึงเอาละ
พิจารณามึงเอาท่านผู้ชมคะ มามือนี้โชคดีค่ะหลวงปู่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเงินในตัวที่หลวงปู่ให้หลวงปู่บอกได้ดอกบอกท่านผู้ชมเนี่ยค่ะหลวงปู่จับเอา
พิจารณามึงหลด
พิจารณามึงโดดมันบอกค่ะ
พิจารณามึงหลด แล้วแล้ว
เดี๋ยวแล้วนะคะเนาะ
แล้วแล้ว
นี่นะคะหลวงปู่บ่พูดมากหลวงปู่เพิ่นบอกว่านี่มึงเอาเลยนะคะ ว่องพร้อมเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ว่องพร้อมเรียบร้อยหลวงปู่บ่ฝันบ่คะ
เราฝันน่ะ
เศร้าฝันแล้ว
พิจารณาไป
หลวงปู่เศร้าฝันแล้วค่ะพิจารณาเอาเลย นะคะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
โค้งสุดท้ายจึงจะมี
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายจึงจะมี บน
โค้งสุดท้ายจึงจะมีบนหลวงปู่ว่าจังสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ อันนี้ล่างมันบ่ปู
อยู่ในหันละเขียนไว้แล้ว
อืม นี่นะคะ
ไว้เรียบร้อย
ล่างกลับตัวด้วยนะคะหลวงปู่วานะคะ วิ่งหนึ่งสามเจ็ด มีสามศูนย์สามแปดแล้วก็เจ็ดสี่ เจ็ดสี่นี่หลวงปู่วงมงโก่งอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ถือว่าเป็นโชคดีนะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้เขามาปุ๊บก็เห็นตัวที่หลวงปู่วงนะคะ
เขาต้องพิจารณา
ก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะใส่วิจารณญาณของเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ขอให้นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เฮาบ่สนับสนุนให้ท่านผู้ชม เอาไปเล่นการพนันนะคะขอให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ เป็นโชคดีอีหลีเด้อค่ะพอเขามาปุ๊บก็ได้วงปั๊บเลยนะคะ หลวงปู่ก็ว่าบ่พูดมากว่าซั่น หลวงปู่ก็ไปนั่งอยู่ฝุ่นเลยเซยอยู่ฝุ่น โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะ อืม นี่นะคะ
ครับท่านผู้ชมไปเลย
ค่ะ มึงค่ะค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ของของเขาช่องของเขามาเยี่ยมมาแรงนะคะท่านผู้ชม <laughs> ไปจักช่องละปูนี่
บ่แม่นหาสิบสอง
โอ้
ท่านอุดรอุบลขึ้นมา
เออ อืม หลายช่องแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแอดก็เสียลงเดี๋ยวนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแค่นี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ถือเลขนำกันเด้อค่ะงวดนี้ ถูกหวยรวยเงินด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ